ดีค่ะ พบกับช่องรักจังพลัง Infinity คลิปนี้เลี้ยงไก่ตามติดชีวิตเปลี่ยน ไก่บุกบ้าน ไก่บุกบ้านออกไปกันเลย ไม่ต้องมามองเลยออกไปออกไปเด็กๆออกไปไปชิวชิวชิวออกไปออกไปเลย มาบ้านเขาทำไมออกไปออกไปลูกไปชิวชิวชิวออกไปเร็ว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 ไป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 ออกไปออกไปออกไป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 ออกไปลูกออกไปชิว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 ออกไปเร็วเร็วออกไปลูกออกไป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 ลูกไปออกไปนะออกไปออกไปไข่ดาวออกไปเอาเอาเอาไปชิวชิวชิวไปออกไปเลยออกไป เด็กๆนี่ ซนจริงๆไป บอกให้ออกไปชิว ไป ชิวชิว ชิวชิวไข่ดาวออกไปเลยนะอย่าพาน้องมาซนอีกนะ ไปเลยไปเลยออกไปออกไปออกไปมาทำไมออกไป ชิว ชิวไป ซนกันจริงเลย ซนกันจริง ไปไปไป ไปไข่ดาวออกไปตัวโตเนี่ยตัวดำเนี่ยไข่ดาวไข่ดาวออกไปเลย ไข่ดาวออกไปชิวชิวไข่ดาวตัวโตออกไปเลยนำเพื่อนนำน้องไข่เจียวต่อด้วยไข่เจียวตัวเนี้ยไปไข่เจียวออกไปยังอีก ออกไปกันเลยออกไปกันเลยยังอีกหัวโจก หัวน้ำอ่ะ จะมาห้องน้ำเนี่ยจะได้เข้าไหมห้องน้ำเนี่ยฮะ แม่จ๋าจะได้เข้าไหมห้องน้ำมายืนออกันอยู่ตรงเนี้ยหืม จะได้เข้าห้องน้ำอ่ะขึ้นไปขึ้นไปยืนอยู่บนตุ๊กตา แม่จ๋าจะได้เข้าห้องน้ำไหมคะอ้าวสองตัวแย่งกันยืนอ่ะเข้าไปลูกอ่ะ อ่ะ ดูซิอ่ะไข่เจียวไข่เจียวตัวนั้นเข้าห้องน้ำไปก่อนเพื่อนแล้วออกมาเลยไข่มุกออกมานะไม่ต้องนะอยู่กันตรงนั้นเลยแน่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 ยังไงจะไม่ต้องตามเข้ามานะจะเข้าห้องน้ำแล้วปิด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  ไก่เดินตามอ่ะลูกไปถอยไป ถอยไปลูกอย่าเกะกะทางเดินมากันทำไม <laughs> ตามมาทำไมลูก จะไปตุลาจะไปตุระแล้วเด็กๆก็ไปที่อื่นกันสิ เออไปกินนู่นน่ะ เยอะแยะเลยเนี่ยไปหาอะไรกินลูกไป ไปดูซิมีอะไรกินเนี่ยผลไม้ร่วงเต็มเลยมะม่วง ดูซิมีอะไรให้หนูกิน ไปหากินเองนะอย่ามากวนใจนะ จะไปธุระแล้ว ไม่ต้องตามไม่ต้องตาม ไม่ต้องตามนะ ไม่ต้องตามลูกไม่ต้องตาม ไม่ต้องตาม อย่าตาม อย่าตามไปชิวชิวไปลูกไป อย่าตามจะขึ้นรถไปแล้ว ไม่ต้องมาตามนะ พาน้องออกไปเลย พากันกลับไปลูกพากันกลับไปลูกไปไข่ดาวพาน้องไป พาน้องไปนะไม่ต้อง ไว้พบกับแก๊งผมใหม่อีกนะคะชมจบแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณที่รับชมจนจบพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ